ยินดีต้อนรับเข้าสู่ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยห้า เชือกม้วยวิทยา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยห้า เชือกม้วยวิทยา ตั้งอยู่ที่บ้านม่วย หมู่ เก้า ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง มีห้องเรียนจำนวน แปด ห้อง ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสอง คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก บริหารงานโดยผู้อำนวยการ นายสัญญาเบ้าธรรม โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยห้า เชือกม้วยวิทยา ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ โดยรายงานผลการประเมินตนเอง ตามอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ ดังนี้ ด้านกายภาพ หนึ่ง มีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ สอง มีพระพุทธรูปบริเวณหน้าโรงเรียน สาม มีพระพุทธรูปประจำห้องเรียน สี่ มีพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ ห้า มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น หก มีห้องพระพุทธศาสนา หรือลานธรรม เจ็ด ไม่มีสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ ในโรงเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านการเรียนการสอน หนึ่ง บริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าเรียนเช้าบ่าย ทั้งนักเรียนและครู สอง บูรณาการวิถีพุทธทุกกลุ่มสาระ และในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สาม ครูพานักเรียนทำโครงงานคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง สี่ นักเรียน ครู และผู้บริหารทุกคนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละหนึ่งครั้ง ห้า นักเรียน ครู และผู้บริหารทุกคนเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อย ปีละหนึ่งครั้ง ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ หนึ่ง ไม่มีอาหารขยะขายในโรงเรียน สอง ไม่ดุด่านักเรียน สาม ชื่นชมคุณงามความดีหน้าเสาธงทุกวัน สี่ โฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก เช่น ความรู้สึกที่ได้ทำความดี ห้า นักเรียน ครู และผู้บริหาร มีสมุดบันทึกความดี หก นักเรียน ครู และผู้บริหาร สอบได้ทำตรีเป็นอย่างน้อย เจ็ด บริหารจิต เจริญปัญญา ก่อนประชุมทุกครั้ง แปด มีพระมาสอนอย่างสม่ำเสมอ ด้านกิจกรรมวันพระ หนึ่ง ใส่เสื้อสีขาวทุกคน สอง ทำบุญ ใส่บาตร ฟังเทศน์ สาม รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน สี่ สวดมนต์แปล ด้านพฤติกรรมครู ผู้บริหารโรงเรียน และนักเรียน หนึ่ง รักษาศีลห้า สอง ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม สาม ก่อนรับประทานอาหารจะมีการพิจารณาอาหาร รับประทานอาหารไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ สี่ ประหยัดออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของ ห้า มีนิสัยใฝ่รู้ สู้สิ่งยาก โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยห้า เชือกม้วยวิทยา ได้เข้าร่วมโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อส่งเสริมและแก้ไขพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักเรียน ผ่านกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม โดยการนำแนวทางการดำเนินงานของโรงเรียนวิถีพุทธ เพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดการเรียนรู้ ที่นำไปสู่การให้ปฏิบัติตนอยู่ในสังคมไทยได้อย่างมีความสุข ตามศักยภาพของบุคคล ดังพุทธสุภาษิตที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของโรงเรียน สันตุฏฐี ปรมังธนัง ความพอเพียงเป็นทรัพย์อย่างยิ่ง